โค้กก็ได้น้ำเขียวก็ได้
เขียวเลยลูกไม่ต้องเกรงใจ
นู่นน่ะน้ำแข็งปลามน
จ้า
หิวแสงนั่นแหละโอ้ยวิ่งมาก่อน
แสง
รอเราเลย
มีขากล้องแหม
แหมเอามาแหม มาถือให้แหม
พอดีเมื่อกี้ผมแวะที่ ออมสิน ว่าจะดู เงินให้จากแม่แซมมี่น้อย ที่จะโอนมาช่วยแม่10,000ปรากฏว่า คุณแม่โอนมา2 ครั้งชื่อผมอ่ะ โดนระงับหมด ไม่รู้เกิดปัญหาอะไร ชื่อชัยพลวิภาขายไม่ได้เลยตอนนี้
ดีแต่ธนาคารนะจะได้ไม่มีคนมาตรวจสอบ
คือมันต้องตีกลับครับ ประมาณ5 วันก็ตีกลับเพราะเราเบิกไม่ได้ มันคล้ายๆเขาเรียกอะไรมันนี่แกรมใช่ไหม มันจะมีกำหนดอยู่3 วัน 4 วัน 5 วันอะไรประมาณนี้จะตีกลับไปที่เจ้าของเดิม ก็เป็นเรื่องดี อยู่เรื่องนึงคือเงินมันไม่ได้หาย
แต่ถ้าไปต่างประเทศจะตีกลับจะผิดตัวแค่ตัวเดียวก็ช่าง ไม่เข้าก็คือไม่เข้าก็เหมือนของแม่เนี่ยแม่จะตังไปกดรหัสไอ้เงิน banking ที่เมืองนอกใช่ไหมวันที่ป่วย มันเลยรวนหมดก็เอาเงินใช้ไม่ได้ปกติมันจะอยู่ในต่างประเทศมันกดย้อนเข้ามาได้
ครับ
จนยืมแถวนี้ก็เป็นหนี้เป็นหลัก จนแบบ พูดง่ายๆไม่แข็งก็ต้องไปแต่พอไปแล้วมันไปไม่ได้
แล้วตอนนี้ใช้รถไฟไปพาไปหาหมอ
รถที่นี่พอดีเข้าไปงานที่ป่า พอดีไปเอาลงมาจากชลบุรี มีรถอยู่
สวยไหมบ้านเนี่ยสวย
ลุงบ้านหนูเอง
มาครั้งแรกหรือเปล่า ฮะขอบคุณครับมาครั้งแรกหรือเปล่า เดี๋ยวก็ทัวร์ลงหรอก
เจ้าเนี่ยจะกินอะไร น้ำร้านกินน้ำเปล่า
ไม่กินน้ำโค้กไม่ได้
ไม่ได้ ตอนแรกหนูกลับมาว่าคิดภาพไม่ได้แบบ ไปถึงก็ สามคนก็เด็ดมะละกอไว้ก็ตำ
ว่าถ้าไม่บอกนี่โอ้โห
ว่าสามคนมาก่อนแล้วไป
คุยกับเสืออายุ
ผมไม่รู้ว่า
สับมะละกอ
ป้าแวะนั่นน่ะ
ผู้ชายไม่เรื่องเลยผู้ชายเนี่ย
เขาบอกแป๊บเดียว
ผมไม่รู้ว่าป้าแวะปานอน
นะ
คิดภาพจะไปไหว้สวน
แวะปั๊มปตทเหมือนกันแต่ป้าแต่แวะออมสินพระเจ้าเนี่ยจวดมาเลย
อยู่ข้างนอกไงโต๊ะเก็บห้องนะว่าจะไปข้างนอกกะว่าไปสัก3 เดือน
กี่คิวเกือบ20 คิวแล้วเรารอ กี่ชั่วโมง
ทานกันมาแล้วค่ะ
เพราะว่าทางธนาคารหยุดต่อเนื่อง3 วัน
พอดีมันมีอยู่
คนเต็มธนาคารเลย
คิดว่าจะแบบ สมุนมาก็ตำเองตำรอแล้ว
มะละกอ
ไม่รู้จะแม่
ของมีครบอยู่ไปตำอย่างนี้ก็ได้ครบ
โอ้ตำเพราะว่าไม่ได้ตำเอาบริการเลย
เอาเลยปะ
อ่ะ
เอาหรอป้า
เดี๋ยวแป๊บนึงบอกลูกน้อง
ป้าบอกว่า
เอาเลย
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ตักบาตรไม่ต้องถามพระแล้ว
คิดภาพไว้แล้วมะละกอสวยแล้ว
ว่าพากันจอดกินส้มตำไก่ย่างก็โห
คุณป้า
กาปาร์เกอร์
คุณป้าเยี่ยมแม่นกนะครับ มาเยี่ยมแม่นก
ใครเห็นก็คืนค่อยแต่เลือกปาร์เกอร์เด้อ ที่จำปาดงน่าจะมีค่อยคนเดียวที่ใช้ปาร์เกอร์
ปากเกอร์คืออะไรปากกา
ปากกา
ปากกาปากเกอร์
จะใส่ลายกันผู้หญิง
เลยถ้วยขนาดนั้นเลยไม่รู้จักกาปาร์เกอร์
เคยใช้แต่ปากกา
น่าจะได้ประกาศ
ใช้แต่ปากกาบิ๊ก
มีบางคนประกาศคนละ
นี่ก็
ปากกา
ได้ยี่ห้อ
มะละกอมะขามมะนาวมีหมด
เขาจะไว้เซ็นอย่างเดียว เขาจะ ใช้สลัดลายเซ็นใช่ไหมที่
ใช่ครับใช้มาที่ใช้เสร็จเพราะ
ไม่ตอนแรกบ้านทำตอนที่ลุงมาก็ป่าตอนนั้นมันแค่ตรงนู้นแค่กระจก มาออกอีก4 เมตรคูณ4 เมตร กว้างเอาไว้สวดมนต์ ในการนั่งสวดมนต์
เพราะที่ผมจะทำให้ป้าแตนน่ะคือ5 คูณ 5แต่ว่าผมจะทำเป็น3
แป๊บมันก็
อันนี้คือมันมองไปมันใสหมดเลยเนาะ
เล็กอยู่นะ
มันใสหมดเลยเนาะแม่เนาะ
เดี๋ยวแจ้งอยู่นะ เที่ยวไปไหนละเที่ยวตั้งกล้องไว้เฉยบอก ถ่าย
ตั้งแล้วค่ะ
ถ่ายอยู่ค่ะ
มันหายไปไหนอยู่
ถ่ายไหม
สต็อป
ตอนนี้ของ
นั่งลูก
เดี๋ยว
ดีๆอย่าให้มันหกนะ
ค่อยๆจับลูกเดี๋ยวแม่สองมือสองมือ
สองมือลูกถือดีๆนะ
ได้แล้วนะพกเธอน่ะ
ถูกใจ
เฮ้อ มันก็มืดดีๆ
อร่อยเลยลูกแอดมินน้อย
คิดขนาดที่เราชอบ
งานก็เขียน ชัดเจน ก็หลังจากที่เราทำ โปร ทำดีเพื่อแม่
อะไรแค่อ่านนี่ก็จะร้องไห้แล้วลุงกะ
ลุงถึงกับน้ำตาคลอเลย
เนี่ยทุกคนก็ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยค่าคอมมิชชั่นให้แม่ ที่เราทำโปรขึ้นมา ได้ค่าคอมมิชชั่นทั้งหมด 10,870 10,870เฉพาะค่าคอมนะแล้วทีเนี้ยคุณป้าก็เพิ่มเข้าไปอีกนะ
เต็ม
5,000
เต็ม 1,000
1,000เหรอ
ส่วนข้อมูลของป้าก็เพิ่มอีก เพิ่มแม่นกอีก 5,000 บาท
ใช่ ก็เลยรวมหมดทั้งหมดไปเสร็จนะคะในซองนี้นะให้แม่นก พอ เรียกว่าอะไรอ่ะ หนักเป็นเบาได้ต่อไปอีกนะก็ไม่ได้แค่น้อยจากเรานะคะก็เป็น 16,000 บาททั้งหมดเลยมอบให้แม่นกค่ะ
นี่นะคะ FC ที่สั่งซื้อทุกท่าน
ครับ
ทุกคนก็ลำบากมันก็ลำบากด้วยกันเนาะ แต่ก็ดี
ครับก็ขอบคุณ FC นะครับที่ช่วยสนับสนุนโปรแม่เด้อครับ ก็อยากให้แม่นกมี
ทุกๆคนนะคะ FC
ค่ารักษาพยาบาลของแม่เนาะถือว่าเป็นค่ารักษาพยาบาล ก็อยากให้แม่ได้รับค่าคอมมิชชั่น แล้วก็ส่วนต่างที่ลุงป้ามอบให้ จำนวนนึงก็ สนับสนุนก็มาเยอะๆนะครับ จนกว่าแม่จะเดินทางไปสวิต
วันที่2 พฤษภาถ้าไม่มีปัญหาก็2 พฤษภาจะเดินทางถ้า รอดูการตรวจความดัน
ครับ
ปกติพยายามขึ้นเครื่องระยะสั้นว่าตอนลงมีอาการเป็นยังไงบ้างอะไรเป็นยังไงบ้างคือจะดูขั้นตอน
ครับ
ถ้าเพราะว่าขึ้นไปข้างบนแล้วไม่สามารถจะทำอะไรได้
ครับใช่
มัน12 ชั่วโมงกว่าจะถึง วันนั้นมาก็รู้สึกมันจะปกตินิดนึงแต่วันที่ไปเนี่ยมันไม่ปกติเลยบ้านมันคือค้างเลย
ครับ
มันก็เลยไปต่อไม่ได้ คนคอยก็คอยไม่ใช่ไม่คอยอยากให้กลับกัน
ครับ
แต่ไปไม่นานไม่ไป2-3 เดือนแค่นี้แหละ
แต่ว่าเนี่ยแม่นกอาการนี้ขึ้นนะ ไม่น่า
คือแม่นกก็จะไปประมาณ2-3 เดือนแล้วกลับมาที่นี่
ก็
ครับ
มันได้สมุนไพรนั่นแหละขวดละ2,000 กว่าบาท
ครับ
พอได้เงินมาผู้ใหญ่นิ่มส่งมาให้ก็
ยา
6 ขวด
ครับ
แล้ว ใครส่งมาคือจะ
วางไว้ วางไว้เบาๆนะ
ค่อยออกจากแล้วให้มาก็ไปโรงพยาบาลไปเช็คสมองเอ็กซเรย์ทุกอย่าง ว่าตาเราข้างนี้ทำไมมันแสบร้อน ทีนี้กลัวผลกระทบข้างเคียงที่เข้าลูกตา
เดี๋ยว เติมเดี๋ยวจะเติมก่อนเติมนะ
แล้วเลือดมันซึม
ครับ
ซึมลงตรงนี้ มันมีความรู้สึกว่ามันแสบ
หอม
มันแสบเหมือน
กินไหม
เราดู
กินเยอะ
เดี๋ยวก็ผ่านไปค่ะแม่แล้วมันดีขึ้นหรอ
คิดว่า มันไม่นานหรอกนี่แค่เดือนเดียวเราตอนที่ไปตอนต้นเดือนเนี่ยตรงนี้ยังจับไม่ได้นะ
นั่งดีๆ
ครับ
ตอนนี้กำลังเริ่มมา แต่วันพรุ่งนี้
ทำใจให้สบายผ่อนคลาย
ไม่ช่วงแรกๆมันมีปัญหาหลายอย่าง
ก็เลย
จิตใจ
เกรงด้วย
ครับ
มันเกร็งมันทำให้เราอยู่ไม่ได้ตรงนี้เราต้องออกพื้นที่ถ้าไม่สบายใจไปหายใจข้างนอกก่อน ปัญหาคือเราทิ้งไว้ตรงนี้เราจะแก้ปัญหา
เดี๋ยวให้ลูกคุยกับ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ป้าจะลงครัว
โอนเข้าให้แม่ทั้งหมดเลย
จะมัน
พอทุกคนโอนเข้าไปแล้วก็ส่งสลิป
ค่ะ